แต่แม่สาวตัวที่สามสิบแปด เอ่อชั้นที่สิบสอง มาลิ โอเคเสียงรถไถมาเลยคุย อืมมึงแก แกก็อยากลงบ้างไหมฮะนี่แน่ นี่หุ่นยนต์ของฉันใช่ไหมเฮ้ยเรียบร้อยโหยังไม่ได้ตังค์สักตัวเลย มานี่เลยอ่ะนี่แน่ฮะเปิดตัวล่อกีเออรองเท้า ของฉันที่บัตรไปหาจุดโกจัดการก่อนไม่ได้เวลา เฮ้ยจัดบัตรรองเท้า ของ ฉันเดี๋ยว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  มันก็จะตัวจีอ้อ เออ เออ โอ้ my god เออ อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่นะ แม่โคตรกระจอกเลย ซุปเปอร์ไซยามาแล้ว โอเค เฮ้ยมานี่เลยตีเลย ฮะอะไรเนี่ย ฮะ ตีแน่ ตีแน่ ตีแน่ดีดีศูนย์เป็นจะศูนย์มากเลยดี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 บายบายบายยาดีแน่ ดีแน่ เดี๋ยวไปฮะเออ เรียบร้อย